สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้ดู วิธีการเปลี่ยนกรองแอร์นะครับ ภายในรถยนต์นะของรถ INNOVA ทีนี้พอดีมีเพื่อนสมาชิกบางท่านเนี่ยไปให้ร้านแอร์เปลี่ยนให้เนาะเขาคิด 300 บาท บางร้านก็ 450 ก็ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าเราทำเองไม่เป็นก็ต้องไปจ้างเขาเนาะเราก็ไม่ว่าร้านแอร์เพราะว่าร้านแอร์เขาก็มีต้นทุนของเขา แต่สำหรับท่านที่งบน้อยอยากจะลองทำเองนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าการเปลี่ยนกรองแอร์ INNOVA หรือ VIGO เนี่ยมันง่ายมากๆเลยครับ ใช้แค่มือเปล่าก็ได้ บางคนบอกว่าเปลี่ยนไม่เป็นนะครับ ก็เลยต้องไปจ้างร้านเปลี่ยนให้ เราลองมาดูคลิปนี้ง่ายๆนะครับ ใช้มือเปล่าเลยนะฮะ ส่วนกรองแอร์ที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยก็สั่งมาจาก Lazada เช่นเดิมนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย เทียมแท้ๆนะครับ ปลอมแท้ๆ ไม่มียี่ห้ออะไรเลย ราคา 30 บาท มันจะกรอง PM 2.5 ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แต่ก็ลองสั่งมาครับ เห็นมันถูกดี ลักษณะมันเป็นกองกระดาษแบบนี้ครับ กรองฝุ่นหยาบได้ก็โอเคแล้วครับ ตามราคาครับ 30 บาท แต่ถ้าท่านใดต้องการคุณภาพนะครับ อาจจะต้องสั่งเป็นแท้ศูนย์นะ หรือ ที่มันระบุเป็นยี่ห้อเลยนะครับว่า กันกรอง PM 2.5 ได้นะครับ ที่เป็นยี่ห้อของเขาอะเช่นยี่ห้อโคโค่นะ หรือยี่ห้อ อันนี้มันยี่ห้อซัน แต่อันนี้เป็นของคันปาเจโร่นะครับ ที่มันมียี่ห้อหน่อยอะมันก็น่าจะดีนะครับ แต่อันเนี้ยมันเทียมแท้ๆ เทียมไปเลยนะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่มี ผมลองสั่งมาดูมันถูกดี 30 บาทส่งฟรี เอามาสาธิตวิธีใส่เฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีถอดนะว่ามันง่ายแค่ไหนนะ มาดูรถ INNOVA นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็แพลตฟอร์มเดียวกับ VIGO นะครับ ข้างในเหมือนกันนะครับ เรามาลองดูเลย วิธีการง่ายมากๆนะครับ เปิดที่ช่องเก๊ะหน้ารถนะครับ แบบนี้เลย จากนั้นนะครับงัดขอบตรงนี้ออกมานะครับ มันจะมีเดือยซ้ายขวาเนี่ยใช้มือเปล่าเลยนะครับ เนี่ยแค่นี้ก็หลุดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปถึงช่างเลยครับ พอเราเอาเก๊ะออกมาแล้วนะครับ เราก็ส่องดูด้านในนะครับ เนี่ยมันจะเห็นเป็นฝาปิดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมี เดือยเล็กๆตรงนี้นะ เรากดเดือยแล้วก็ แงะออกมาแค่นี้เองนะครับ ก็หลุดมาแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆเอากองเก่าออกมา จะเห็นว่ากองเก่าเนี่ยมัน มีทิศทางลมอยู่นะ ว่าให้เอาด้านไหนลงนะครับ นี่ แต่ว่ากรองใหม่อ่ะมันไม่มีมาดูความดำกันก่อนนะ อันนี้เป็นอันเก่านะครับ ก็ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ เทียบกับ กรองใหม่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นกรองขาวนะ ไม่ใช่กรองสีคาร์บอนนะครับ เดี๋ยวบางคนจะงงว่าเอ๊ะ ซื้อมาใหม่บางรุ่นนะมันเป็นดำๆแบบนี้ อันนั้นเรียกว่ากรองคาร์บอนนะครับเขาจะผสมผงคาร์บอนไว้กรองกลิ่น แต่ถ้าเป็นสีขาวแบบนี้ไม่มีเป็นกรองธรรมดา ซึ่งตัวเก่าของผมเนี่ยก็กรองธรรมดาเหมือนกัน ซึ่งเป็นสีขาวเนี่ยดูสภาพนะครับ อายุแค่2 เดือนนะครับ ดำได้ขนาดนี้นะถ้าเราไม่มีกรองเนี่ยเราก็จะสูดไอ้ดำๆนี้ไปทั้งหมดนะครับ ส่วนเรามาดู ลักษณะ ของแผ่นกรองว่าเราจะเอาด้านไหนขึ้นด้านไหนลงนะลักษณะลมเนี่ยมันจะอัดด้านนี้นะครับ ลงแบบนี้ นะครับ ดังนั้นเราต้องเอาด้านคลีบเนี่ยที่มันอ้าเนี่ยอยู่บน ตัวเนี้ยเขามีเขียนบอกทิศทางอยู่เห็นไหมครับ เอาคลีบด้านอ้านะอยู่บน ลมอัดลงแบบนี้ แต่ส่วนกรองใหม่อ่ะมันไม่มีครับ มันไม่มีบอกทิศทาง เพราะว่ามันเทียมแท้ๆ ดังนั้นเราก็ดูตำแหน่งด้านนี้เห็นไหม ด้านอ้าอยู่ล่างเราก็หงายขึ้นมา เอาเป็น ด้านอ้าให้มันอยู่บน ลมจะได้อัดด้านนี้นะครับจะได้ดักลมด้านนี้ แล้วเราก็ใส่แทนเข้าไปไม่มีอะไรยาก ค่อยๆสอดเข้าไป กรองพวกนี้นะครับถ้ามันตันเนี่ย พัดลมแอร์มันจะเบาลงนะครับคือเราเปิดพัดลมแอร์เบอร์สูงสุดแล้วเนี่ย แต่ว่าลมยังออกน้อยอยู่นะให้สันนิษฐานเลยว่ากรองแอร์ตันนะครับ ทีนี้เวลาเราเสียบฝานี่คือนะเราดูเดือยด้านนี้นะครับเอาเสียบให้มันตรงช่องของมัน ผมทำมือเดียวจะไม่ค่อยถนัด ต้องเอาเดือยด้านขวาเข้าก่อน พอเดือยด้านขวาเข้านะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเดือยตัวล็อกด้านซ้ายมันจะกดเข้าไปเลย แค่นี้เองเสร็จแล้วจบนะครับง่ายมากๆเลย จากนั้นก็แค่เอาเก๊ะ ใส่ที่เดิมนะครับ คือตัวนี้ง่ายมากๆเลยแต่ถ้าเป็นไอตัวคันปาเจโร่ของผมเนี่ยมันถอดเยอะเดี๋ยวคันปาเจโร่ผมทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะครับช่วงนี้ก็กระแส PM 2.5 กำลังมาแรงนะครับก็อยากให้พวกเราได้เปลี่ยน กรองอากาศภายในรถกันเนาะลองดูครับไม่แพงครับกรองมีหลายเกรดตั้งแต่50 บาทขึ้นไปเลยนะครับจนถึงอย่างดีๆเนี่ย 200-300 ก็มีนะครับถ้าใครต้องการคุณภาพสูงหน่อยก็เอาแพงหน่อยก็ได้นะครับใช้สัก 2-3 เดือนเปลี่ยนทีนะฮะ 200-300 ไม่แพง ครับแต่ยังไม่ต้องใช้ไอ้อันถูกเกินเดี๋ยวผมก็ได้ผมลองซื้อมาเฉยๆนะ30 บาทไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ